ครับในวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากท่านพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดาท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแทนจาก กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 นะครับผู้แทนกองทัพภาคที่ 3 นะครับผู้แทนสำนักงานปปส.นะครับจะมาร่วมแถลงผลการจับกุมยาเสพติด
ข่าว ตามที่ท่านโฆษกได้กล่าวไปแล้วในหลายหน่วยงานนะครับ มีตำรวจทหารปปส.นะครับ และที่อื่นๆที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ เพราะว่า เป็นการบูรณาการการทำงานระหว่างเจ้าที่นะครับ ส่วนในรายละเอียดนั้นวันนี้มี3คดีหลักๆนะครับ ซึ่งผู้ต้องหามีทั้งหมด7รายนะครับ ในคดีที่1มีรายหนึ่งในคดี2มี3ราย คดี3 3รายนะครับ รวมผู้ต้องหารวมทั้งหมด7ราย ของกลางตามที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าท่านนะครับ ในส่วนของเรื่องยาเสพติดนั้นผมได้มอบหมายให้ท่านรองเฉลิมเกียรติเป็นผู้รับผิดชอบในภาพรวมของสำนักงานชาติร่วมกับท่านธนิตศักดิ์นะครับ โดยกองบัญชาการหลักนั้นที่ทำงานในครั้งนี้ก็มีกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรภาค 5 และในคดีที่3เป็นของตำรวจนครบาลโดยผู้การนครบาล8นะครับ ซึ่งวันนี้ท่านผู้บัญชาการนครบาลติดภารกิจนะครับ ซึ่ง คดียาเสพติดนั้นผมเชื่อว่าทุกคน เป็นห่วงนะครับ ซึ่ง นับวันจะมีความรุนแรงมีการต่อสู้ใช้อาวุธร้ายแรง ต่อสู้กับทางเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ทหารและเจ้าที่ของปปส.ซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบเรื่องยาเสพติดนะครับ จริงๆแล้วเราก็ทำงานมาตลอดนะครับ แต่ละครั้งมีการแถลงข่าวในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นขบวนการที่ยาเสพติดเนี่ยจะเป็นคนคิดวิธี แพ็คกิ้ง วิธีการที่จะลักลอบให้ไปสู่ประเทศที่3ตามเส้นทางต่างๆ หรือในบางครั้งเองก็เอามา จำหน่ายในประเทศนะครับ ซึ่งบางส่วนตาม ที่ได้รับรายงานข่าวมานะครับ วันนี้เราได้ จับกุมยาบ้าจำนวนกว่าเกือบ7ล้านเม็ดนะครับ 616.5 กิโลนะครับ ยาเค 3.2 กิโล เฮโรอีน ยาบ้า รวมทั้งสิ้นเป็นเงินที่ถ้าคิดในประเทศไทย8ล้านนะครับ ถ้ายาเหล่านี้ ออกไปนอกประเทศเนี่ยจะมีมูลค่า 3,000 กว่าล้านนะครับ เจ้าที่ผู้ปฏิบัติเป็นผู้ชี้แจงในรายละเอียดเพื่อที่จะให้สื่อมวลชนทั้งหลายได้รับรู้ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรในแต่ละคดี ซึ่งในคดีแต่ละคดีนี้ผมได้รับรายงานจากท่านผู้บัญชาการโดยตรง หรือแม้แต่คดีที่3เนี่ยนะฮะ ผมก็ได้รับรายงานจากท่านผู้การจากผู้กำกับที่ทำงานนะครับ โดยการควบคุมของท่านเฉลิมเกียรติทุกครั้งเนี่ยนะท่านเฉลิมเกียรติจะรายงานผมทุกครั้งท่านธนิศักดิ์นะครับ ซึ่งเราทำงานเป็นระบบในขั้นตอนอยู่แล้ว ยกเว้นคดีที่ สำคัญหรือของกลางเป็นจำนวนมากนะครับ ผมถึงต้อง นัดมาแถลงข่าวที่ตร.นะครับในรายละเอียดต่อไปเดี๋ยวดูแลเรื่องงานยาเสพติดรวมทั้งท่านผู้บัญชาการปส ท่านผู้บัญชาการภาค 5 ท่านผู้บัญชาการนครบาลนะครับ แล้วก็ทางทหาร และก็ทางปสนะครับ ที่สามารถที่จะจับมาตลอดนะครับ แม้แต่คดีของชัยชนะ ซึ่ง ทุกวันนี้ก็ยังขยายผลอยู่นะครับ ขอเรียนเชิญเลยครับ
กราบเรียนท่านผบ.ตร.แล้วก็ท่านรองผบ.ตร.ผู้บังคับบัญชาทุกท่าน ในคดีที่1เนี่ย ยาบ้าเกือบ6ล้านเม็ดนะครับ5ล้าน8แล้วก็ยาไอซ์20โลเนี่ยเป็นการลำเลียงมาจากชายแดนด้านประเทศเพื่อนบ้านโดย ทีมม้ง จาก อำเภอ เทิงตับเต่าจังหวัดเชียงรายลำเลียงลงมา โดยการประสานงานการปฏิบัติในระหว่างตำรวจภูธรภาค 5 กับ ตำรวจบชปส.ปราบปรามยาเสพติด ในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการลำเลียงมาตามเส้นทางจากเชียงใหม่ จากเชียงรายลงมาเชียงใหม่นะครับด้านดอยสะเก็ด แล้วก็ผ่านไปทางลำพูน แล้วก็ลงมาทางอำเภอลี้เมื่อมีความชัดเจนตามนี้นะครับชุดสะกดรอยของ กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยก็ได้ ตามสะกดรอยเพื่อพิสูจน์ทราบว่าในกลุ่มที่ลำเลียงมาเนี่ยมีกี่คัน ก็พิสูจน์ทราบโดยชุดสะกดรอยซึ่งใช้เทคโนโลยีชั้นสูงในการช่วยในการวิเคราะห์เนี่ยก็ทราบว่ามีทั้งหมด4คัน แล้วก็ทิศทางก็จะหลบด่านเอ็กซเรย์แม่พริกไปทางสุโขทัยก็ได้ประสานงานกับทางตำรวจสภ.เวียงมอกนะครับ อยู่ที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางว่าให้ช่วยสกัดด้านหน้าเพราะว่าทางบชปส.เนี่ยได้ตามท้ายมาอยู่ พอตำรวจเวียงมอก ได้เรียกตรวจ คันหน้านะครับปรากฏว่า ได้มีการ แหวกวงล้อมของตำรวจออกไปนะครับก็ได้มีการตามสกัดโดยการใช้อาวุธปืนยิงยางแตกทั้ง4เส้น แล้วก็มีการช่วยกันจับกุมผู้ต้องหาได้1คนส่วนที่เหลือก็หลบหนีครับก็มีการตรวจค้นมีการซุกซ่อนไว้ในป่าอีกรวมแล้วเนี่ยก็ประมาณเกือบ 6 ล้านเม็ดนะครับ ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นการบูรณาการร่วมกันและทำงานด้านการข่าวโดยทางฝ่ายทหารก็ให้ข่าวเรามาตลอดตั้งแต่เดือน ธันวาปีที่แล้ว 20 ธันวาปีที่แล้วเนี่ยกลุ่มนี้ได้มีการสำรวจเส้นทางเพื่อเลี่ยงด่านเอ็กซเรย์นะครับ ทางตำรวจภูธรภาค 6 ก็ให้ข่าวเราก็มีการทำงานร่วมกันมาตามมาประมาณ 3 เดือนถึงได้สำเร็จงานนี้ครับผม
กับท่านรองเฉลิมเกียรติท่านผู้ช่วยธนิศักดิ์ด้วยนะครับ ซึ่งคดีนี้ก็ได้ผมได้รับรายงานมาแต่แรกแล้วนะครับว่าการทำงานเป็นอย่างไรความยากง่ายของงานนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งที่เราสูญเสียตำรวจ ในแต่ละครั้งไปนั้นมันเป็นเรื่องที่ เราต้องคิดด้วยนะครับเพราะว่า ฝ่าย ที่ผลิตหรือค้ายาเสพติดเนี่ยเขาก็มีอาวุธที่ทันสมัยนะครับในส่วนนี้นะครับก็ขอบคุณทางท่านผู้จัดการสมหมายนะครับท่านทีมงานของ กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะครับ ส่วน คดีต่อไปเป็นคดีของนครบาลนะครับซึ่ง ถือว่าเป็นการ
เรียน ท่านผบ.ตร.นะครับและผู้บัญชาทุกท่านนะครับและพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ผลงานนี้นะครับก็เป็นนโยบายของท่านผบ.ตร.และผู้บัญชาในเรื่องการบูรณาการกำลังนะครับแล้วก็โดยนโยบายที่ให้กัดไม่ปล่อยนะครับบกน.8 โดยสืบสวนตำรวจนครบาล8ของเราเนี่ย เกาะจากคดี3คดีเก่านะครับที่พี่น้องสื่อมวลชนคงพอทราบนะ 900,000 กว่าเม็ดนะครับกัญชา200กว่ากิโลเราค่อยๆแกะนะครับแกะไปจนกระทั่งรู้ว่าต้นสายมาจากทิศไหนนะ เหนือนะครับแล้วก็เราก็มาได้ที่กรุงเทพแถวนิมิตใหม่นะครับจากนิมิตใหม่เนี่ยเราตามไปสุดขอบใต้เลยถึงประดังเบซา นะครับเรากำลังทำงานต่อไปนะอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็อย่างที่ผู้บัญชาผบ.ตร.ท่านห่วงใยเรื่องคนร้ายเดี๋ยวนี้มีความรุนแรงแล้วก็ใช้อาวุธนะครับแล้วก็มีการ cover แล้วก็ protect กันอย่างเข้มแข็งนะครับ สืบ8ของเราตอนนี้ได้ยาไอซ์ประมาณ80กิโลนะฮะแล้วก็ส่วน ตอนนี้เริ่มขยับเคลื่อนไหวมานะครับเราได้อีก10แพ็คนะครับประมาณ8กิโลนะครับแล้วก็เด็ดขาดครับขอบคุณครับ
ก็ผู้ช่วยผบ.ตร.ท่านผู้บัญชาการ ในส่วนของนครบาลนะครับตั้งแต่ต้นปีดำเนินการมาตามนโยบายของรัฐบาลและก็ท่านผบ.ตร.เราจับ ยาไอซ์เนี่ยนะเกือบ50กิโลแล้วนะครับแล้วก็ยาบ้าเนี่ยเกือบ10ล้านเม็ดนะครับ ก็จะดำเนินการต่อทั้งขยายผลและในคดีนี้ทางที่ท่านผู้จัดการผู้การ8นะครับได้เรียนให้ทราบพอดีท่านผู้จัดการได้ขอให้ทำเครือข่ายที่ยาวสายยาวสายก่อนสายหลังให้ได้ให้หมดนะครับแล้วก็ให้นำเรียนท่านผู้บัญชาตามลำดับชั้นให้ทราบโดยตลอดนะครับก็คิดว่าตามนโยบายของผบ.ตร.ทางรัฐบาล ก็จะไม่นิ่งนอนใจในส่วนของนครบาลนะครับ
ครับมีขณะนี้เราเชื่อว่ามีเจ้าที่ตำรวจเราไปเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งเราจะต้อง ขยายผลแล้วก็ติดตามจับกุมนะครับ แล้วเราเชื่อว่าเป็นกุญแจสำคัญในครั้งนี้ด้วยนะครับเจ้าที่ตำรวจเรานะครับซึ่งผมเองก็ไม่ได้ปกปิดอยู่แล้วนะครับใครไม่ดีก็ดำเนินการ ตามกฎหมายไปนะครับ ในส่วนของนครบาลนั้นเมื่อเร็วๆนี้เราก็จับได้ไอ้ที่บกน.3 โอเคบกน.3 ด้วย
บกน.3 สุวินทวงศ์
สุวินทวงศ์นะครับซึ่งจะสังเกตได้ว่า ยาเสพติดส่วนใหญ่ผมเชื่อว่า 70-80% ไปยังประเทศออกนอกประเทศเรานะครับที่เหลือก็คงจำหน่ายในประเทศนะครับในส่วนคดี มีอีกคดีหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ท่านรองเฉลิมเกียรติชี้แจงให้ สื่อมวลชนทราบ
เรียนท่านผบ.ตร.ท่านสื่อมวลชนที่เคารพนะครับในกรณีที่เราจับมานี้นอกจากที่บก.สกัดกั้นของบช.ปส.จับได้แล้วครับส่วนหนึ่ง ก็จะมีที่เราจับได้ในส่วนของปส.3นะครับในส่วนของเครือข่ายของบอยนะครับที่เรากำลังดูกันอยู่ตรงนี้ รวมทั้งการดำเนินการในส่วนของบก.สกัดกั้นนี้ได้รับความร่วมมือของตำรวจภูธรภาค 5โดยเฉพาะตำรวจภูธรจังหวัด ลำปางนะครับตรงนี้ก็อยากให้
เป็นการดำเนินการกวาดล้างกลุ่มนักค้ายาเสพติดรายสำคัญนะครับ ซึ่งนำยามาจากทางภาคเหนือเข้ามาจำหน่ายในเขตกรุงเทพและปริมณฑล นะครับ ซึ่งทางบชปสได้จับกลุ่มในบอยในเบนซ์นะครับ ไปแล้วแต่ก็ยังมีส่วนที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ก็ได้ดำเนินการจับกลุ่มผู้ต้องหานะครับจำนวน 3 คนซึ่งเป็นนักค้าที่ดำเนินการมานาน แล้วก็เป็นเครือข่ายหลักในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ สามารถจับกลุ่มยาบ้านะครับได้ 200,000 กว่าเม็ดและมียาไอซ์ยาเคนะครับยาเคก็เป็นส่วนที่เหลือจากการจับกลุ่มครั้งที่แล้ว 30 กิโลนะครับ ก็พยายามที่จะจับกลุ่มกลุ่มนักค้ารายสำคัญเพื่อหาข้อมูลหาข่าวขึ้นไปดำเนินการกับผู้ค้ารายใหญ่นะครับ ซึ่งอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านครับผม
เราพบว่าทางปปสเนี่ยพบว่าตอนนี้สถานการณ์เรื่องเฮโรอีนเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วนะครับ แล้วก็แต่ว่ายังไม่มากนัก งั้นจะสังเกตได้ว่าในการจับกุมช่วงหลังๆเนี่ยจะมีพบเฮโรอีนในประเทศไทยมากขึ้นนะครับ ในส่วนของคดีที่ทางบชปส กับปปสดำเนินการเนี่ย คงมีการสืบสวนขยายผลในเรื่องทรัพย์สินนะครับ เพราะว่า คงไปเน้นเรื่องทรัพย์สินทางปปสคงไปช่วยทางบชปสในการสืบสวนเรื่องทรัพย์สิน แล้วก็ทำการยึดทรัพย์สินของนักค้าครับขอบคุณมากครับ
สานงาน กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับ สำนักงานปปสนะครับในการ ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่องนะครับ ในมุมของฝ่ายทหารเนี่ยเราทำงานนอกจากมิติของการข่าวแล้วเนี่ยเราทำงาน เน้นด้านการสกัดกั้น ยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านตามแนวชายแดนนะครับ แล้วนอกจากนั้นถ้าเกิดการสกัดกั้นตามแนวชายแดนเนี่ย หลุด เข้ามาได้เนี่ยเราก็ยังมีมิติของการข่าวที่เราทำร่วมกับปปส.ร่วมกับตำรวจในการติดตามแจ้งเบาะแสสกัดกั้นจัดกำลังร่วมในการปราบปราม อย่างต่อเนื่องนะครับ ในมุมของกองทัพเนี่ยเราได้ทำงานเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะครับ ด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็พร้อมที่จะ ประสานงานทำงานร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานปปส.อย่างต่อเนื่องครับขอบคุณครับ
นะครับซึ่งเป็นเป้าหมายสุดท้ายของเราคือการยึดทรัพย์นะครับก็ขอให้แต่ละหน่วย ไปทำการขยายผลนะครับแล้วก็ประสานงานทางเลขาปปงต่อไปครับ พลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีกับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยท่านเน้นย้ำทุกครั้งนะครับในเรื่องยาเสพติดเนี่ยนะครับท่านรับไม่ได้นะครับขอให้ปราบปรามอย่างจริงจัง ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยคงจะมีการซีลรอยตะเข็บตามทางเหนือด้วยซ้ำ นะ ด้วยทั้งหมดนะครับ เพราะตรงนั้นจะส่วนใหญ่จะเป็นกัญชงกัญชาก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ดูช่องทางนะครับ อะไรก็แล้วแต่ถ้าพ่อแม่พี่น้องเนี่ยนะครับมีข้อมูลเบาะแสอย่างไรเนี่ยนะครับแล้วลักษณะสุดท้ายที่ผมเจอที่สุวินทวงศ์เนี่ย ขบวนการเนี่ยเขาจะให้ไปหาเช่าบ้านเอง แล้วพยายามใช้รถไฟแนนซ์ซึ่งใช้ทำงานอย่างเดียว นะครับนี่ผมได้พูดคุยกับท่านรองผู้บัญชาการนครบาลนะครับสุดท้ายเป็นอย่างนี้นะครับคือให้ไปหาเช่าบ้านตามหมู่บ้านบ้านร้างเพราะฉะนั้นผมก็ได้สั่งกำชับพื้นที่ไปแล้วนะครับฝากท่านรองเฉลิมเกียรติไปกำชับด้วยนะครับบ้านร้างบ้านเช่าต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับขอให้ทำ เอ็กซเรย์นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือผู้มิจฉาชีพต้องใช้เก็บของอย่างเดียวรถใช้ทำงานอย่างเดียว บ้านรถจอดไปเป็นที่ เขาจะควบขับรถที่ถูกต้องไปทำงาน จอดเสร็จแล้วก็เอารถ หนีไฟแนนซ์เนี่ย ไปขนยานะครับจุดพักยาเนี่ยผมพูดหลายครั้งนะครับ ในภาคกลางเนี่ยเยอะมากสุดอยุธยาปทุมนนท์แถวนี้นะครับ เป็นแหล่งที่ใช้พักยามากสุดนะครับ ครับ มีอะไรไหมครับ
จากการข่าวทางตะเข็บชายแดนยังมียาบ้าหรือว่ายาเสพติดอีกจำนวนมากและที่ค้างก็รอลำเลียงเข้ามาผ่านเรา
ทางบชปสกับทางผู้จัดการภาค
ท่านสื่อมวลชนครับ ตามที่ปรากฏนะฮะว่าการแถลงข่าววันนี้เนี่ยทุกคดีล้วนแล้วแต่มาจากภาคเหนือก็ขออนุญาตกราบเรียน ข้อมูลให้ทราบว่า พื้นที่ตำรวจภูธรภาค 5 ซึ่งรับผิดชอบ 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนเนี่ยมี 3 จังหวัดก็คือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายนะครับซึ่งมีพื้นที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านคือประเทศพม่าเรานี่เองนะครับระยะทางมากกว่า 700 กิโลเมตร แหล่งผลิตเนี่ยแหล่งผลิตยาเสพติดซึ่งข้อมูลตรงกันทุกแหล่งข่าวเนี่ยแหล่งผลิตยาเสพติดจะอยู่ในเขตรัฐฉานของประเทศพม่าประมาณ 12-13 แหล่ง เพราะฉะนั้นเมื่อผลิตแล้วเนี่ยช่องทางนำเข้า จะต้องนำผ่านประเทศไทยก่อนจะไปสู่ประเทศที่ 3 ดังที่ท่านผบ.ตร.ได้นำเรียนไปนะครับหรือตามที่มีปรากฏการณ์การจับกุมในเขตภาคใต้หรือในเขตประเทศมาเลเซียได้มากขึ้นนะครับ ฉะนั้นเมื่อการผลิตอยู่ฝั่งตรงข้ามตำรวจภูธรภาค 5 การลำเลียงก็นำเข้าใน 3 จังหวัดภาคเหนือ และก่อนเข้าสู่พื้นที่ตอนในก็จะลำเลียงโดยใช้เส้นทางทางหลวงและเส้นทางทางบกเป็นหลัก โดยกลุ่มคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการลำเลียงก็คือคนชนเผ่าม้งตามที่ท่านผู้การทนายได้นำเรียนข้อมูลไปแล้วนะครับแหล่งผลิตแหล่งนี้ถ้าดูตามแพคเกจจิ้งภายนอกเนี่ยถ้าเป็นตรา 999 แต่ตอนนี้เขาเพิ่ม A หน้า A หลังนะครับเมื่อก่อนถ้าเป็นตรา 999 สีน้ำเงินเนี่ย ก็จะเป็นแหล่งผลิตของกลุ่มมูเซอร์กลุ่มมูเซอร์ดำ กลุ่มมูเซอร์ดำที่บ้านปู่นาโก เป็นกลุ่มของนายจะงอย กับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของนายจลอโบหรือเราเรียกว่าพันเอกจลอโบนะครับนี่คือแหล่งผลิตฉะนั้นตำรวจภูธรภาค 5 เนี่ยจึงต้องยกระดับการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดเป็นภารกิจหลักเป็นภารกิจสำคัญในด้านของการแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามนโยบายของท่านผบ.ตร.และตามนโยบายของท่านพลเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานที่ได้แถลงแผนและนโยบายไปแล้วเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2560 ที่ผ่านมานะครับเราก็พยายามยกระดับในการสกัดกั้น โดยใช้กลไกของจุดตรวจด่านตรวจในพื้นที่กรณีการจับกุมครั้งนี้เป็นครั้งที่มากที่สุด จากการประสานงานของกองบังคับการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดในขณะที่ยาเสพติดเนี่ยมันทะลุผ่านจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางเกือบจะทะลุเข้าเขตตำรวจภูธรภาค 6 แล้วนะก็มีการประสานงานกันแล้วก็มีการจับกุมตัวได้นะครับก็ต้องกราบเรียนนะยังไงก็ต้องมาจาก ตำรวจภูธรภาค 5 ทั้งสิ้นนะครับทั้งสิ้นเพราะแหล่งผลิตมันอยู่ตรงข้ามภาค 5 เรานะครับแต่เราก็ใช้ความพยายามในทุกรูปแบบที่จะดำเนินการสกัดกั้นครับ
ยาไอ พฤติการยังไงครับ เดี๋ยวเราขยายผลอยู่ ท่านประทวน เดี๋ยวขยายผลอยู่ กำลังขยายผลอยู่ไง ไม่รู้ไปแตะส่วนไหนอะไรยังไงนะ